ต่อมาออสโมซิสพูดเรื่องออสโมซิสนิดนึงแล้วกันนะออสโมซิสก็คือการเคลื่อนที่ของโมเลกุลน้ำนะครับจากบริเวณที่มีน้ำมากพี่เขียนสั้นๆแล้วกันนะจริงๆต้องเขียนว่ามีโมเลกุลน้ำอิสระมากไปสู่บริเวณที่มีโมเลกุลน้ำอิสระน้อยเขียนสั้นๆว่าน้ำมากไปน้ำน้อยนะครับคราวนี้บริเวณที่มีโมเลกุลน้ำอิสระมากเนี่ยบริเวณนั้นน่ะก็คือบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำหรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่ามันเจือจางตรงที่เจือจางตรงนั้นแปลว่าตรงนั้นมีน้ำมากครับน้ำในที่นี้คือน้ำโมเลกุลน้ำอิสระนะครับส่วนบริเวณที่มีน้ำน้อยก็คือบริเวณที่มีความเข้มข้นสูงนะเพราะฉะนั้นถ้าพี่เอาหลอดรูปตัว U เอาหลอดรูปตัว U มาอย่างนี้แล้วกั้นด้วยเยื่อเลือกผ่านตรงนี้เป็นเยื่อนะครับเป็นเยื่อบางๆนะครับเยื่อเลือกผ่านนะครับสมมติว่านี่ของเหลวมีของเหลวอยู่2บริเวณบริเวณนี้เรียกว่าบริเวณ A บริเวณนี้เรียกว่าบริเวณ B คราวนี้ของเหลวนั้นไม่ใช่น้ำเปล่าแต่เป็นสารละลายสารละลายน้ำเกลือสมมติ A กับ B เป็นน้ำเกลือที่มีความเข้มข้นไม่เท่ากันในน้ำเกลือมีน้ำกับเกลือผสมกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใน A สมมติว่ามีน้ำกับโมเลกุลเกลือ4 เม็ด4 เม็ดนะ ตรง B มีเกลือเยอะเกลือเยอะนี่สีส้มแทนโมเลกุลเกลือนะครับเกลือเยอะเกลือเยอะแปลว่าเค็มมากเค็มมากแปลว่าความเข้มข้นสูง ตรง B คือความเข้มข้นสูงตรง A มีเกลือน้อยแปลว่ามีความเข้มข้นต่ำใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ใช่นะครับคราวนี้พอตั้งทิ้งไว้สักครู่หนึ่งน้องๆจะพบว่ามีการออสโมซิสของน้ำครับออสโมซิสคือการเคลื่อนที่ของโมเลกุลน้ำนะครับน้ำจะออสโมซิสคราวนี้จะให้น้องๆทายแล้วน้องๆทายว่าน้ำจะเคลื่อนที่จาก A ไป B หรือ B ไป A พิมพ์มาโอ้ยมีคนตอบ A ไป B และมีบางคนตอบ B ไป A ดูดีๆน้ำจะเคลื่อนที่จากไหนไปไหนต้องบอกว่าน้ำเคลื่อนที่จาก A ไป B ครับโมเลกุลน้ำจะเคลื่อนที่จาก A ไป B ครับทำไมเพราะว่าตรง A มันความเข้มข้นน้อยแปลว่าน้ำมากนี่ไงเห็นไหมเข้มข้นต่ำแปลว่าน้ำมากน้ำเคลื่อนที่จากบริเวณน้ำมากไปน้ำน้อยตรง A เนี่ยมันมีความเข้มข้นน้อยแปลว่ามีโมเลกุลน้ำอิสระมากกว่า เพราะอะไรรู้ไหมพี่บอกให้เลยอย่างนี้น้องๆต้องจินตนาการนิดนึงเรียนชีวะมันต้องมีแบบจินตนาการเพราะว่าจินตนาการนั้นสำคัญกว่าความรู้นักชีวะได้พูดเอาไว้คือจินตนาการว่าอย่างนี้ของเหลวตรง A กับ B ตอนแรกอ่ะมันระดับเท่ากันใช่ป่ะแต่คราวนี้ตรง A อ่ะมีเกลืออยู่4เม็ด แต่ตรง B มีเกลืออยู่ตั้งหลายเม็ดเพราะฉะนั้นโมเลกุลน้ำตรง A จะมีมากกว่าครับเพราะอะไรตรง B มันมีเกลือหลายเม็ดมันก็เลยทำให้โมเลกุลน้ำไปล้อมรอบโมเลกุลเกลือไว้สมมตินี่คือโมเลกุลเกลือใช่ไหมมันก็จะมีโมเลกุลน้ำไปล้อมรอบเอาไว้ล้อมรอบเอาไว้เพราะฉะนั้นจะเหลือน้ำอิสระน้อยกว่าตรงเนี้ยเข้มข้นมากแปลว่าน้ำน้อยตรงนี้เข้มข้นน้อยแปลว่าน้ำมากนะครับน้ำจึงเคลื่อนที่จาก A ไป B ครับตึงแบบนี้พอเคลื่อนที่ไปได้สักครู่หนึ่งน้องๆก็จะพบว่าของเหลวตรง B อ่ะมันจะสูงขึ้นของเหลวตรง A มันจะต่ำลงงี้จนกว่าจะทำไม จนกว่าจะน้ำหมดเลยไหมไม่ใช่ จนกว่าจะความเข้มข้นพอกัน พอมันมีความเข้มข้นเท่าๆกันแล้วเนี่ย มันก็จะหยุดน้ำก็จะหยุด เคลื่อนที่ไปนะครับ สรุปว่าระดับน้ำตรง A ต่ำลง ระดับน้ำตรง B สูงขึ้น เพื่อปรับให้ความเข้มข้นเท่ากัน คราวนี้คำถามคือ เมื่อความเข้มข้นเท่ากันแล้ว ถามว่าโมเลกุลน้ำเคลื่อนที่ไหม พิมพ์มา เก่งมาก เคลื่อนที่ครับ สรุปนะครับน้องตอบถูกหมดเลย เมื่อความเข้มข้นเท่ากันแล้วโมเลกุลน้ำเคลื่อนที่ด้วยอัตราเท่ากัน ก็แปลว่าเคลื่อนที่จาก A ไป B ด้วย แล้วก็เคลื่อนที่กลับจาก B ไป A ด้วยด้วยอัตราเท่ากัน ก็คือไปด้วยกลับด้วยเท่ากันอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นสรุปนะ ความเข้มข้นเท่ากันแล้ว โมเลกุลน้ำเคลื่อนที่ไปกลับด้วยอัตราเท่ากัน โอเค นี่ก็คือเขาเรียกว่าจุดสมดุลนะ equilibrium ครับ จุดสมดุลคำถามสุดท้ายแล้วกัน ถ้าสมมุติว่าพี่เอาเซลล์ตรงเนี้ยน้องๆชอบทำผิดกันนะครับ เดี๋ยวจะลองให้น้องๆถ่ายดูนี่ ในเซลล์คนเราจะมีความเข้มข้นประมาณ 0.9% เกลือ ประมาณนะ ความเข้มข้นภายในเซลล์นะ ประมาณ 0.85% โซเดียมคลอไรด์เพราะฉะนั้นความเข้มข้นระดับเท่านี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า normal saline saline แปลว่าเกลือ normal แปลว่าปกติ ก็คือความเข้มข้นเกลือปกติที่เท่ากับความเข้มข้นของภายในเซลล์ เขาจะใช้ความเข้มข้นประมาณเนี้ย ทำเป็นน้ำเกลือล้างตา น้ำเกลือล้างแผล น้ำเกลือที่เขาใช้ล้างแผล น้ำเกลือที่เขาใช้ล้างตาเนี่ย ก็คือน้ำเกลือที่ความเข้มข้นเท่านี้ 0.85% นะครับคำถามก็คือ ถ้าพี่เอาเซลล์นี้ไปแช่ในสารละลายน้ำเกลือ 3% แล้วกัน คำถามเซลล์จะเต่งหรือเซลล์จะเหี่ยวพิมพ์มาเฮ้ยถูกว่ะเก่งสรุปนะข้อนี้นะครับ เซลล์เหี่ยวครับ เพราะอะไร เพราะว่าข้างนอกคือน้ำเกลือ 3% ซึ่งมีความเข้มข้นมากกว่าข้างในถูกไหมเข้มข้นมากแปลว่าน้ำน้อยครับ ภายนอกเซลล์เนี่ยน้ำน้อย น้ำภายในเซลล์มันมากกว่า น้ำในเซลล์จึงออสโมซิสออก เพราะฉะนั้นจึงทำให้เกิดอาการเซลล์เหี่ยว สารละลายที่มีความเข้มข้นมากกว่าภายในเซลล์จะเรียกว่าสารละลาย hypertonic ครับ hyper แปลว่าสูง tonic เนี่ยมันแปลว่าความเข้มข้นนะครับ hypertonic ก็คือความเข้มข้นสูงนั่นเอง น้องๆครับ ถ้าสารละลายมีความเข้มข้นมากกว่าในเซลล์เรียกว่าสารละลาย hypertonic นะครับ แล้วพอเซลล์แช่เนี่ยน้ำจะออสโมซิสออกและเซลล์จะเหี่ยวนะครับ จำไว้จำไว้ อย่าลืม keyword ก็คือถ้าความเข้มข้นตรงไหนความเข้มข้นมาก แปลว่าตรงนั้นจะน้ำน้อย เนี่ยตรงเนี้ยชอบออกข้อสอบนะ โอเคเอาพูดเรื่องออร์แกเนลนิดนึงนะ น้องโกบอกว่าเรื่องออร์แกเนลนะ นี่สมมุติว่านี่คือเซลล์ใช่ไหมครับ คราวนี้สิ่งที่อยู่ภายในเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยถือว่าอยู่ภายในเซลล์แล้ว เพราะฉะนั้นเยื่อหุ้มเซลล์เราจะถือว่าเป็นขอบเขตของเซลล์นะครับ คราวนี้ภายในเยื่อหุ้มเซลล์ทั้งหมดเนี่ยเราแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่เป็นนิวเคลียสกับส่วนที่อยู่นอกนิวเคลียสนะครับ ส่วนที่อยู่ภายในเซลล์เราเรียกรวมๆกันว่าโปรโทพลาซึมครับน้องๆโปรโทพลาซึมนะครับ แบ่งออกเป็นนิวเคลียสกับนอกนิวเคลียสตรงนี้เรียกว่าไซโตพลาซึมเนี่ยที่อยู่ภายในเยื่อหุ้มเซลล์ทั้งหมดเลยเรียกโปรโทพลาซึมแบ่งออกเป็นส่วนที่เป็นนิวเคลียสกับไซโตพลาซึมไซโตพลาซึมเนี่ยมันจะมีของเหลวเป็นส่วนใหญ่ และก็จะมีพวกออร์แกเนลออร์แกเนลก็คือจะเป็นพวกโครงสร้างต่างๆ ที่อยู่ภายในไซโตพลาซึมนี่แหละ แล้วมันก็จะทำหน้าที่ของมันเฉพาะอย่าง เช่นไลโบโซมทำหน้าที่สร้างโปรตีนอย่างเงี้ย ไมโตคอนเดรียทำหน้าที่สร้าง ATP แบบเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นในไซโตพลาซึมเราก็จะแยกออกอีกนะ แยกออกอีกเป็นส่วนที่เป็นไซโตซอล ไซโตซอลแปลว่าของเหลว โอเคกับออร์แกเนลนะครับ ตรงนี้ออร์แกเนล พวกออร์แกเนลเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นโครงสร้าง ก็ทำหน้าที่เฉพาะอย่างนะครับ คราวนี้ออร์แกเนลในส่วนออร์แกเนลนั้นแบ่งอีก แบ่งเป็น 3 กลุ่ม ออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม 2 ชั้น 1 ชั้น แล้วก็ 0 ชั้น คราวนี้เราจะไปดูทีละอัน เยื่อหุ้ม 2 ชั้นก่อน ออร์แกเนลเยื่อหุ้ม 2 ชั้นจะมี 2 ตัวครับ ก็คือไมโทคอนเดรียกับคลอโรพลาสต์ครับ ไมโทคอนเดรียก่อนนะ ไมโทคอนเดรียเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ครับ รีๆแบบนี้ แล้วเยื่อหุ้มมันมี 2 ชั้น เยื่อชั้นในของมันอ่ะ มันจะพับเข้าไปพับเข้าไปอย่างนี้ จะพับเว้าไปเว้ามาอย่างนี้นะครับ เยื่อชั้นในจะเว้าไปเว้ามานะเนี่ยคือไมโทคอนเดรียทำหน้าที่ในการสร้าง ATP ครับ สร้าง ATP โดยการสลายอาหารนั่นเอง ไมโทคอนเดรียเนี่ยเป็นออร์แกเนลที่ช่วยในการหายใจระดับเซลล์ ก็คือมันจะเอาอาหารเข้าไปสลายในนี้ แล้วก็สร้าง ATP ขึ้นมา เพราะฉะนั้นพี่เขียนสั้นๆแล้วกันนะครับ ว่าหน้าที่ของไมโทคอนเดรียก็คือสร้าง ATP จากกระบวนการหายใจระดับเซลล์ครับ ออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม 2 ชั้น อีกอันนึงก็คือคลอโรพลาสต์มีเยื่อ 2 ชั้นอย่างนี้ นี่ 1 ชั้น 2 ชั้นเนี่ย2ชั้นนะเห็นไหมและข้างในอ่ะก็จะมีเหมือนเป็นแผ่นๆเรียงกันเป็นตั้งๆอย่างนี้ 1 แผ่นเรียกว่าไทลาคอยด์ถ้าเรียงเป็นตั้ง 1 ตั้งเรียกว่ากรานุม ถ้ามีหลายๆ กรานุมเขาเรียกว่ากรานาและภายในนี้ก็จะมีพวกคลอโรฟิลล์ซึ่งมันเป็นสารที่สามารถดูดพลังงานแสงได้อะเกาะอยู่ในนี้นะครับทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ด้วยแสง คราวนี้ขอพูดถึงออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มศูนย์ชั้นก่อนดีกว่า มันมี trick ในการจำนิดนึง เทคนิคการจำออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้ม ให้จำว่าไรเซนไซไร้เยื่อหุ้ม มี choice ให้เลือก 1. ไรโบโซม 2. ไรวะ ไร <laughs> ถูกไรโบโซม เซนอะไรอ่ะ เซนอะไร มี choice ไหมอ๋อ มี choice นะ 1. เซนทริโอ 2 เซนทัน <laughs> เก่งมาก ต้องมี choice เหรอเนี่ย เซนทริโอ แล้วก็ไซอะไร มี choice ไหมมี choice ไหมไซเลน ไซโล หรือไซโตสเกเลตัน เอาอย่างนี้ดีกว่ามีคนตอบถูก มีคนตอบถูก ไซโตสเกเลตัน ไซโตนี่แปลว่าเซลล์ skeleton แปลว่าโครงร่างหรือโครงกระดูกนะครับนะก็คือโครงกระดูกของเซลล์ที่ค้ำจุนเซลล์ให้มันเป็นโครงรูปร่างได้ โอเค ที่เหลือก็คือออร์แกเนลเยื่อหุ้ม 1 ชั้นหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น endoplasmic reticulum ribosome vacuole Golgi complex ถ้า ER ไหนมีไรโบโซมมาเกาะ นี่ไรโบโซมมาเกาะ มันจะเป็น RER ย่อมาจาก rough endoplasmic reticulum ก็คือเป็นร่างแห endoplasm ชนิดผิวขรุขระนั่นเองนะครับ ส่วน ER ชนิดผิวเรียบนั้นจะเรียกว่า smooth endoplasmic reticulum ก็คือ SER นั่นเองนะ เพราะฉะนั้น ER จะมี 2 แบบ แบบที่มีไรโบโซมมาเกาะจะเป็น RER นะครับ น้องๆรู้จักออร์แกเนลเยื่อหุ้ม 1 ชั้นไปแล้ว 1 ตัวก็คือ endoplasmic reticulum นี้สีฟ้าเนาะ คราวนี้มันจะมีออร์แกเนลที่เยื่อหุ้ม 1 ชั้นเหมือนกัน แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับ ER นะครับ ก็คือกอลจิครับ Golgi complex มันจะเป็นร่างแหแบบนี้คล้ายๆ ER แต่ว่ามันจะลอยออกมาข้างนอก มันจะไม่อยู่เกาะกับนิวเคลียส มันคือ Golgi complex ครับ หน้าที่ของมันคือการรับสารคือ ER จะทำหน้าที่สร้างสาร เช่น RER จะสร้างโปรตีน พอสร้างเสร็จแล้วมันก็จะถูกบรรจุอยู่ในถุงแบบนี้ แล้วน้องเห็นถุงสีฟ้านี่ไหม เป็นถุงที่สร้างสารใช่ไหม แล้วถุงเนี้ยก็จะส่งเข้าสู่ Golgi complex Golgi complex รับมาเสร็จปุ๊บก็เกิดปฏิกิริยาก็คือจะนำสารที่ได้มาเนี่ยนะ เกิดปฏิกิริยาดัดแปลงโมเลกุลสารนิดหน่อย แล้วก็สร้างถุงอีกถุงหนึ่งออกมา น้องๆเห็นถุงสีส้มนี่ไหม ถุงสีฟ้ากับถุงสีส้มเนี่ย มันเป็นถุงคล้ายๆกัน ชื่อจึงเรียกมันว่า vesicle นะครับ ถุงที่เก็บสารภายในเซลล์จะเรียกว่า vesicle นะครับ ถ้าเป็นถุงที่ใช้ลำเลียงสารภายในเซลล์จะเรียกว่า transport vesicle ส่วนถุงสีส้มเนี่ยเป็นถุงที่บรรจุสารเอาไว้เพื่อจะส่งสารออกนอกเซลล์ ดูนะ ถุงสีส้มนะครับ พอมันสร้างมาเสร็จปุ๊บ มันก็จะเคลื่อนที่มาตรงนี้ แล้วถุงสีส้มนี้นะครับ มันก็จะเคลื่อนที่มาที่เยื่อหุ้มเซลล์ แล้วก็จะมาเชื่อมรวมกับเยื่อหุ้มเซลล์ สารที่บรรจุอยู่ในถุงนั้นก็จะสามารถหลั่งออกนอกเซลล์ได้ นี่น้องๆดู ถุงเนี่ยมันเป็น vesicle อีกชนิดหนึ่งที่จะนำสารหลั่งออกนอกเซลล์ใช่ไหม เขาจึงเรียกถุงนี้ว่า secretory vesicle ครับ ก็คือเป็น vesicle ที่ใช้ในการหลั่งสารออกนอกเซลล์นั่นเอง คราวนี้เยื่อของถุงนี้กับเยื่อหุ้มเซลล์มันเชื่อมรวมกันได้ครับ บางคนบอกพี่มันได้ไงอะมันคนละสี นี่สีส้มนี่สีเขียวเชื่อมได้ไง เชื่อมได้ครับ เพราะว่าโครงสร้างมันเหมือนกัน โครงสร้างมันเป็นฟอสโฟลิปิด bilayer เหมือนกัน โครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยมันเป็นฟอสโฟลิปิด bilayer ใช่ไหม โครงสร้างของเยื่อหุ้มออร์แกเนลต่างๆ ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเยื่อไมโตคอนเดรีย เยื่อคลอโรพลาสต์ เยื่อ ER อะไรต่างๆที่มันมีเยื่อ มันจะมีโครงสร้างเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงสามารถเชื่อมรวมกันได้ครับ นี่มาถึงตรงนี้แล้วนะ อีกถุงหนึ่งนี่สร้างจาก Golgi complex เหมือนกันนะสมมติเป็นถุงสีขาวแล้วกันนะนี่ถุงสีขาวนี่นะ ถ้าถุงนี้มันทำหน้าที่เก็บเอนไซม์ สำหรับใช้ในการย่อยสลายสารภายในเซลล์นะครับ เราจะเรียกถุงนี้ว่าไลโซโซม ไลโซโซมก็เป็นถุงที่มีเยื่อหุ้ม1ชั้นเหมือนกันนะ ยังมีอีกถุงหนึ่งเป็นถุงแบบถุงใหญ่ๆ vacuole นี่ vacuole ถ้าถุงใหญ่ๆอย่างนี้ vacuole นะครับ เป็นถุงที่ขนาดใหญ่เลยครับ เพราะว่ามันจะใช้เก็บสะสมสารนะ เช่นเก็บแป้ง เก็บน้ำตาล เก็บนู่น เก็บนี่อะไรเงี้ย เก็บไว้ในเซลล์นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็คือออร์แกเนลต่างๆไปดีกว่า <laughs> ไปแล้ว โอเค ขอบคุณมากสำหรับน้องๆ วันนี้บันเทิงมาก ช่วงวันนี้พี่มีความสุข และก็หวังว่าน้องๆจะมีความสุขด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย